สวัสดีครับวอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับเริ่มจากคันนี้ ยังอยู่นะครับ e s k TX 1500นะครับโฟวินกับ4เก่านอกแท้ไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับคันนี้ 79,000 คันนี้คูปต้า L1802-M นะครับ คันนี้เครื่องเป็นเครื่อง3สูบนะครับ มาพร้อมกับผาน5ท้ายสามารถปั่นโรตารี่ได้นะครับหรือไถตัวตัดหญ้าได้นะครับขายตามสภาพนะครับ ตัวนี้ ลดราคาแบบสุดๆเลยนะครับ 39,000 เครื่องติดขับได้แต่ว่า มีไอระบายออกแล้วนะครับตอนนี้ เครื่องก็หลวมตามอายุ เดี๋ยววันหลังรีวิวให้ดูนะครับ 39,000 ครับคันนี้ 45 DI นะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับ 245,000 เช็คสภาพพร้อมใช้งานครับ คันนี้เข้าใหม่นะครับ EF 3494T นะครับยันมา โฟวินขับ4เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ รถมายังไม่ทันล้าง ยางหลังก็ประมาณ 80-90% 80% ได้อยู่นะครับ ท้ายดีนะครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับแพงดีสีเดิม ระบบฟืนไฟ ด้านข้างนี่ <laughs> แห้งดีนะครับเมื่อกี้เปิดมันเลยมีไอน้ำมันพ่นออกมาครับ สวยเครื่องแห้งไม่เคยแกะครับเครื่อง แห้งดีนะครับ <coughs> สตาร์ทฟังเสียง ดูนะครับ เครื่องดีนะครับไฮดรอลิกปกตินะครับขึ้นลง ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ เครื่องดีครับไม่ควันไม่ไอ สตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ มาพร้อมกับ ใบด้านหน้ากับผาน 5นะครับเป็นผานพวนผมให้ผานใหม่เลยนะครับ ผานใหม่ ราคา 229,000 บาทนะครับท้ายก็ดีนะครับรถใช้งานมาน้อยครับ แน่นๆเลยนะครับเดิมๆนี้ยังไม่ค่อยสึกไม่ค่อยคอนนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สีเดิมๆสวยๆ 299,000 บาทครับเล่มทะเบียนพร้อมโอน เรียบร้อยครับครบ คันนี้ 255,000 บาทนะครับ M5000 SU ตัวรถกับผาน5นะครับ คันนี้ 265,000 นะครับ ผาน6นะครับเป็นผานของ เจริญชัยแท็กเตอร์ยางหลังก็ดีอยู่นะครับสภาพ ประมาณ 70-80% ได้อยู่ครับ เครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ที่ไม่มีกุญแจในลองสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้ 265,000 บาทนะครับไฮดรอลิกสมบูรณ์ เดี๋ยวไปดูรถฝั่งนู้นอีกสักหน่อยนะครับ อุปกรณ์โรตารี่ใครหาอยู่นะครับอันนี้เมตร60เมตร60นะครับใส่พวก34 36 40แรงนะครับ ตัวนี้ขาย 25,000 ตัวนี้ RX 135B นะครับตัวนี้ของคูโบต้า ใส่รถ24แรงขึ้นไปได้อยู่นะครับตัวนี้ขาย 26,000 ครับ ตัวนี้ขาย 35,000 ครับสวยๆเลยครับ ตัวนี้2 เมตรใส่พวก M 5000 ได้อยู่นะครับ ขาย 35,000 เหมือนกันนะครับ ที่ขุดมันตัวใหญ่นี้ขาย 11,000 บาทนะครับ อุปกรณ์โรตารี่ มือหนึ่งของเราก็มีนะครับ ราคา 44,000 บาทนะครับตัวเมตร65ผานขุดมันผานยกล่อง มีครบนะครับผานพวน 29,000 ตัวนี้ผานยกล่อง 11,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 27,500 มีของใหม่หมดนะครับ อันนี้ยังว่างอยู่นะครับ EF 352T นะครับยันมา แค่นี้ เช็คสภาพพร้อมใช้งานตัวรถ ใบดันกับผานหลังชิ้นหนึ่งนะครับหน้าหลัง 169,000 บาทครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรก คันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานยังว่างอยู่นะครับ3408เช็คพร้อมใช้หมดทั้งคันทำสีให้ 175,000 บาทนะครับ คันนี้รอส่งลูกค้านะครับใกล้เสร็จแล้วครับ36 แรงนะครับตัวนี้ คันนี้ลูกค้าติดจองแล้วนะครับขอบคุณลูกค้า เป็นอย่างสูงนะครับอันนี้รถก็เตรียมจัดส่ง สองสามคัน คันนี้ รอตัวตัดหญ้านะครับผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับ B2140 สวยๆเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ 170,000จากราคา 185,000 ท่านี้ ลดลงมาให้ 175,000 นะครับ พร้อมใช้งานสวยๆเลยครับคันนี้รถปี58ใบดันผานพวนนะครับ คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ ข้างในยังว่างอยู่นะครับคันนี้3408คันนี้หน้าหลัง155,000นะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เช็คสภาพ 175,000 ครับ คันนี้ 165,000นะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ 175,000 นะครับ ไถนาเดินตามนะครับ 20,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับนี่ตัวนี้ คันนี้ยังอยู่นะครับ 98,000 นะครับนี่ เครื่องหลวมระบบอื่นใช้งานได้หมดนะครับโฟวินใช้งานได้ ระบบไฮดรอลิกก็ใช้งานปกตินะครับ คันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งาน 175,000 B2420 นะครับ เก็บสีให้ทั้งคันนะครับคันนี้ 175,000 ยางหลังใหม่หนึ่งเส้นนะครับอีกเส้นหนึ่งก็ยัง ดีอยู่นะครับ สนใจก็ 085-087-6581 นะครับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ